จอกับเชียงรายในบ้านในบ้าน ขาดสุภชัยแน่นอน ขาดโบลิงกี้แน่นอน เพื่อนๆลองจัด สิบเอ็ด ตัวแรกให้ผมดูหน่อย บุรีรัมย์จะใช้ใครเป็นหน้าเป้า บุรีรัมย์จะเป็น สี่สองสามหนึ่ง ไหมอ่ะ หรือบุรีรัมย์จะเป็น สี่สี่สอง เออ สุภโชค สุพนัท เช็คแบงค์ อ่ะ ผมถามก่อนเลยว่า มันมีโอกาสเป็น choice อื่นไหม ที่จะเล่นหน้าคู่ มันก็ต้องเป็นสองพี่น้อง หรือจะปรับเป็น สี่สองสามหนึ่ง เหมือนกับที่ บี จี ประสบปัญหาในการเล่น สี่สอง แล้วไม่ประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่า เทกุจะยึดมั่นในแนวทาง สี่สี่สอง เหมือนกัน ก็ตาม ช่วงหลังก็เป็น สี่สองสามหนึ่ง นะ หรือจะเป็น สี่สองสามหนึ่ง เพื่อเอาตัวรอดกับ สาม เกมนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน หรือเปล่า เออ อ่ะ <coughs> โอเค ผม ผมสรุปแบบนี้เลย เกม สอง เกมที่ขาด โบลิงกี้ กับสุภชัยใจเด็ด คุณภาพในการเล่น high pressing ผมบอกได้เลยว่า ไม่ได้แตกต่างจากคู่ต่อสู้แล้ว อันนี้พูดตรงๆนะฮะ ไม่ได้แตกต่างจากคู่ต่อสู้มากเหมือนที่ผ่านมาแล้ว คุณจะมาไล่ pressing เข้าแดนบนสองคนปังปังปังเหมือนทุกเกมนะ ผมว่าไม่ได้แล้ว ตลอดเวลาหรือเยอะขึ้นเนี่ยไม่ได้แล้ว มันจะต้องลด หรือเรียกว่าปรับปรับปรับทอนแท็กติก ความเข้มในการ high pressing น้อยลง น้อยลง เพราะอะไรครับ เพราะถ้าใช้สุพนัทกับสุภโชคไปเล่น high pressing สองคน คุณนึกภาพออกไหม นึกภาพออกไหมว่า คุณเห็นทีมชาติไทยไหม ที่เจอกับสุรินามอ่ะ ครึ่งหลังก็เป็นแบบนั้นแหละ ถ้าจะ high pressing อ่ะ ครึ่งหลังก็เป็นแบบนั้น เพราะสองคนไม่ได้ถูกฝึกมาให้เล่น high pressing ได้ เก้าสิบ นาที ฉะนั้นสองคนจะเล่น high pressing บีบกดดันคู่ต่อสู้ตลอดเกือบทั้งเกมหรือเยอะ เหมือนกับโบลิงกี้กับสุภชัย อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่า ตัดทิ้ง ไม่สามารถ pressing แบบนี้ได้ เก้าสิบ นาที หรือได้เยอะเท่ากับสองคนแรก ถ้าหน้าคู่นะ ก็จะเป็น choice นี้ ผมบอกได้เลย สิบเอ็ด ตัวแรก choice นี้ หลังเราไม่ต้องพูดถึง หลังไม่ต้องพูดพูดถึง เอ่อ สัตลักษณ์นฤบดินทร์เซนเตอร์ก็แล้วแต่สลับได้ กลาง เอ่อ รัตนากรพีระดล ถ้าปรับ สี่สี่สอง นะ รัตนากรพีระดล ปีกซ้ายมาชิก้า ปีกขวาธีรทร เฮ้ย ก็ทงเอาละเว้ย หน้าเป้า สุภโชค กับสุพนัทได้ แต่ สองคนเนี่ยถ้าสองคนนี้ลงมาเนี่ยคุณเชื่อผมไหมว่าเกมบิวอัพหรือเกมที่เล่นบอลกับพื้นอ่ะ หรือการที่เล่นร่วมเล่นเข้าไปอ่ะ มันจะ มีขั้นตอนในการนำลูกฟุตบอลเข้าสู่แดนบนเยอะกว่าที่มีโบลิงกี้อยู่ ก็ต้องทำไมมันก็จะบังคับโดยการต่อบอลเข้าไปแล้วในเกมที่เจอขอนแก่นเนี่ย ไม่มีโบลิงกี้คุณเห็นไหมว่าวิธีการนำบอลเข้าไปสู่แดนบนขนาดสิบคนเขายังใช้วิธีการ <coughs> ต่อบอลเข้าไปได้เลย ต่อบอลเข้าไปได้เลยดังนั้นเกมที่ เจอกับ เชียงรายหรือเกมที่ไม่เจอ ที่ไม่มีโบลิงกี้กับสุภชัยเกมจะเป็นเกม set up build up ในแต่ละแดนมากขึ้น ธีราทรที่ผมบอกให้ยืนปีกขวาเขาจะไม่ได้ยืนปีกขวาค้ำเขาจะหุบเข้ามาช่วยกลาง ดังนั้นกลางเนี่ยจะมีเยอะ เอาผมบอกเลยว่าเกมบุรีรัมย์ออกมาถ้าเป็นสิบเอ็ดตัวแรกอย่างที่ผมพูด ไม่ขี้เหร่ ผมบอกว่าไม่ขี้เหร่ แต่จะยิงประตูได้หรือเปล่า เท่านั้นอ่ะอันนี้ก็มีโอกาสเพราะทางด้านขวานฤบดินทร์ก็จะเติมขึ้นเอ่อธีราทรก็จะหุบเข้ามา ช่วยตรงกลาง เอ่อพีระดล ฉ่ำรัศมีรัตนากรไมคามิรวมถึง สุประโชคอาจจะบิ้วลงมาเป็น หน้าต่ำกึ่งฟอลไนอาจจะเหลือหน้าตัวเดียวดังนั้นภาพออกมาเนี่ย มันก็จะคล้ายๆในระบบ สี่ สอง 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 มันก็จะคล้ายเกมที่มาโน่ใช้ระบบที่มาโน่ใช้ ในฟุตบอลซูซูกิครับ นึกภาพออกไหมครับ ในฟุตบอลซูซูกิครับก็จะเป็นแบบนั้น ธีราทรก็จะหุบเข้ามาก็จะไปมันก็จะมีแบบตรงกลางแน่นหน่อยและทีนี้เกมของบุรีรัมย์ ขณะที่เล่นเกมรุกครอบครองบอล จะผมบอกได้เลยว่าดีกว่าทุกเกม ดีกว่าทุกเกมที่ผ่านมาในช่วงต้นในช่วง สองสาม เกมหลัง เกมรุกหรือขณะครอบครองบอลจะดีกว่าทุกเกม แต่มันก็แลกไปด้วยในเรื่องของฟุตบอล pressing ไม่เป็นไรครับลดลงไปก่อน ลดลงไปก่อน ไม่จำเป็นต้อง keep concept ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นเพราะ คุณสมบัติของนักเตะมันไม่เหมาะกับการที่จะต้อง keep concept ของมาสะคือ high pressing high pressing high pressing ตลอดไม่ได้ รวมถึงอองทูยิ่งอองทูยิ่ง high pressing ไม่ได้อองทูก็จะชอบเล่นเรื่องของฟุตบอลบิวฟุตบอล combine ร่วมกันในแต่ละแดน ดังนั้น สี่ สี่ สอง หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้หมด อ่ะอองทูสตาร์ทที่เป็นตัวแรกได้ไหมก็ได้ถ้าไม่มีใครบาดถ้ามีใครบาดเจ็บแต่ถ้าไม่มีใครบาดเจ็บ <coughs> ผมวิเคราะห์เลยว่า ธีราทรเล่นปีกขวา พีระดลยืนคู่กับรัตนากรปีกซ้ายมาชิก้า หน้าคู่สุพนัท สุภโชคสุภโชคอาจจะเป็นหน้าต่ำหน่อยหลังก็ตามนั้นนี่คือสิบเอ็ดตัวแรกที่จะแก้ไข แต่ มันก็ไม่ง่ายแล้ว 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 มันก็ไม่ง่ายที่จะ เออ เวลาตื้อๆ จะใช้วิธีการบอมไปข้างบนแล้ว ใช้การ transition เอา เวลาตื้อๆ วางไปข้างบนคอร์สเข้าไปแล้วใช้การ counter pressing เอา มันก็มัน choice เนี่ยมันก็หายไป เวลาที่คู่ต่อสู้มีบอล อาจจะต้องถอยร่นมาใช้ position pressing หรือ pressing แดนกลาง แล้วก็รอจังหวะ ไม่สามารถควบคุมได้ในขณะที่เป็นฝ่ายไม่ได้ครอบครองบอลเข้าไป press เอาบอลกลับคืนมาเร็วเหมือนสมัยที่มีสองคนนั้นอยู่ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ เกมสนุกผลการแข่งขันก็อีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นเกมที่เจอกับเชียงราย ถ้าแบบถ้ามันออกมาตามที่เราที่ผมมโนนะ ผมขออนุญาตมโนเองนะ มโนมโน มันก็จะเป็นเกมที่ดี เป็นเกมที่ดีของบุรีรัมย์